ตีท้ายครัว
ช่วงแอบแทงข้างหลัง สนับสนุนโดยชุดเครื่องนอนโตโต้
อ่า
ขอบคุณค่ะ
สวยมาก
นะคะ
ประมาณนั่งข้างพี่โอเหรอ
อันนี้เพิ่งเสร็จหรือเปล่าครับพี่แป้ง
เพิ่งเสร็จอันนี้
แป้งนั่ง
พี่
สวย
เลย
แป้งเชิญตรงกลางเลยค่ะอ๋อมาขอตรงขวา
มดไม่ได้มดดำนั่งตรงนี้ป่ะ มดดำนั่งหนูนั่งตรงนี้
ขอตรงนี้เลยครับพี่แป้งไม่
ป๋อมแปมนั่งโน้นค่ะ
ป๋อมแปมป๋อมแปมนั่งกับฉันจ้ะ
อาจจะไม่อ่ะ
ป๋อมแปมนั่งตรงนี้
แล้วก็นั่งตรงเก้าอี้
เชื่อพี่เชื่อพี่
อันนี้ของ
บัลลังก์ต่างทอง
พี่ให้เกียรติพี่ให้เกียรติ
อันนี้คือเก้าอี้ปุ๋ยพรทิพย์นะ
ไม่เลยอันนี้เราจองแล้วล่ะเราไม่
อลังการมากเลยอ่ะ
ไม่ขอนั่งตรงนี้เลยอ่ะ
ลองดีพี่เชื่อเดี๋ยวมาป๋อมแปมนั่งนี่เชื่อพี่พี่ไม่ต้องนั่งจริงเพราะ
เอาที่
จริง
พี่นั่งบ่อยแล้ว
ไม่กล้านั่งจริงๆพี่
มดดำอยู่นั่งเลย
ทำไม
แป้ง
นี่จะเหมือนพี่ปุ๋ยพรทิพย์ตอนได้นั่งสาวไทยเหมือนกันเลยนะ
ป๋อม เออนั่นแหละ ขอนะ
จริงถ้าฉันนั่งตรงนี้ฉันก็ได้เป็น
เออ ป๋อมแปมนั่งนะพี่อ่ะ
ดิฉันก็
นก
ทำไม
เป็นพี่
ไม่
แล้ว
มดดำไปก็นั่ง
ต้องนะเชื่อพี่เชื่อพี่ป๋อมแปมเอามดดำ
แล้วเราไม่กล้า พี่แป้งพี่แป้งต้องสวยตรงนี้เพราะพี่
อะไรฮะมดดำจะนั่งใช่ไหม
ใช่ใช่
ชุดพี่แป้งเหมาะกับตรงนี้มากกว่าพวกเราขอนั่งตรงนี้
อุ้ยตัดเห็นค่ะ
ไม่เอามดดำนั่งไหมอ่ะ
พี่จ๋าหนู
เดี๋ยวเราเอาไว้ขอถ่ายรูป
เดี๋ยวเราถ่ายรูป
ใช่ค่ะ
อ่าขอถ่ายรูป
พี่นั่งตรงนี้ก็ได้
เก้าอี้นี้มีมีกิมมิกอะไรไหมครับมีความพิเศษอะไรไหม
ขอ
พี่ชอบมากเลยเก้าอี้ตัวนี้คือพี่
ครับพี่แป้ง
อืม
เห็นในในแคตตาล็อกที่ชอบมาก
อ๋อเหรอ
ฮะ
ยี่ห้อแม็กไวของอเมริกาชอบมาก
อ๋อ
อ่า
สั่งพี่เห็นปุ๊บในแค่เราพี่ก็ตัวนี้แหละเป็น
พี่ชอบมาก
เป็นแต่ก็เป็นพี่จริงๆนะ
เนาะ จริง
เนาะ
เป็นนางพญาที่แบบสวยๆอ่ะ
แล้วมันเหมาะกับ มันเหมาะกับห้องเนี้ย
เออใช
ไม่มันดูมันมัน่มันดูแบบว่านั่นชอบ
ใช่ จริง
ห้องนี้จริงๆแล้วพี่แป้งทำไว้ทำอะไรคะ
คืออยากจะมีแบบว่าอะไรที่มันน่ารักน่ารัก
ค่ะ
แต่น้องสาวพี่อ่ะก็เลยเออเขาทำแลนพี landscape
ค่ะค่ะ
อืม
ก็เลยช่วยดีไซน์แล้วก็ช่วยแต่พี่ก็เป็นคนซื้อเฟอร์นิเจอร์เองทำโน่นทำนี่
อืม ฮะ
อืมเพราะฉะนั้นแบบว่าอ๋อ
เออ
ค่ะ
น้องพี่เป็นคนทำ landscape อยู่แล้ว
ใช
เออแล้วน่ารักมากเลย
่ทำ landscape ทำสวนแล้วก็เนี่ยค่ะ
ตัวนี้ก็
เนาะอยู่ใน
แต่พยายามแบบพี่จะ
จะไว้จัดปาร์ตี้ทาน
สวน
ซื้อไฟเองอะไรเงี้ยนุ่นดำชอบ
ข้าว
อืมสวยจังเลย
อ่า
ตอนร้านคุณปิดมาขอพี่แป้งอยู่ห้องนี้
คือเข้าด้วย
แล้วได้ใช้งานไหมอย่างพี่
ก็ก็ใช้แม่พี่ชอบมากแม่พี่ชวนแม่พี่มีแปดสิบเนี่ยแล้วชวนเพื่อนแม่พี่
ฮะ
ค่ะ
แม่พี่มาใช้เลยแม่พี่เนี่ยเปิดซิงการ์ดเฮานี้เลย
อ๋อคุณแม่เป็นคนเปิด
โอ
อืมค่ะ
สิ
้น่ารักนี่เนาะ
เนาะปกติตรงนี้นี่เอ่อมาปาร์ตี้หรือว่าทานข้าวอะไรด้วยกันบ่อยๆไหมฮะ
คือของแม่พี่ทานจริงจังเลยคือทานขนมจีนน้ำเงี้ยวขนมจีนน้ำ
เอ
โอ้เห็นไหม
พุอย่างนี้เลย
อ
วันหลังพี่เชิญมาทานได้นะ
แล้วอย่างคุณ แล้วอย่างคุณแป้งครับคุณแป้งปกติทานที่ทาน อย่างนี้ไหมฮะ
ไม่ทาน อันนี้เป็นการของขนมที่น่ารักเอามาถ่าย
อ่า
ในรายการ
เอามา
เอามาทาน
ชีวิตจริงนวลพันธ์คือ
อันนี้พี่พูดตรงๆนะ
ทาน
พี่เป็นคนทานอาหารไทยมากๆเลยเป็นคนทานเผ็ดทานเปรี้ยว
เออฮะ
ทานอาหารอีสานถ้าขนมจีนทำของเผ็ดๆพี่เป็นคนกินง่ายมาก
เออ อืม
กินก๋วยเตี๋ยวกินอะไรเงี้ยให้พี่รีวิวร้านก๋วยเตี๋ยวนี้ได้เลยนะ
เหรอ
โอ้ยจริงเหรอฮะว่างๆก็เรียนเชิญที่อรรถรสอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
รถร้านนางใกล้ๆร้านนี้
เดี๋ยวพี่ไปอรรถรสพี่รู้
แถวแถวนี้หมดหรือโทรศัพท์ก็ได้ใช่
แถวๆบ้านนาง
เดี๋ยวโทรศัพท์
ไหม
ตรงน่ะ
แจ้ง
เออ
จริงๆแล้ว
นะคะ
ยายวันหลังต้องแวะมาทานกับพี่นะ
ที่
ได้ค่ะดูหลังตีเทนนิสเสร็จแล้วก็
เดี๋ยวซื้อเออซื้ออาหารอรรถรสได้มาทาน
หรือไม่ก็ปลาดุกเออปลาดุกสดผัดเผ็ดตรง
ที่ หน้าปากซอย
ร้านครัวกลางซอยอร่อยมากปลาดุกเขาแกะก้างให้
แสดงว่าอาหารอย่างเงี้ยวันนี้ที่เอามาจัดกันอย่างเงี้ยไม่ใช่ชีวิตจริงของนวล
เอาไว้ถ่ายสวยๆ
ไม่ใช่เลย
พันธ์
อืม
ไม่ใช่พี่เอามาให้น้องโอ๋
โอ้โห
อืม
เออคุณโอชอบเลยอ่ะ
พี่เห็นพี่เห็นร่างกายน้องโอ๋ เออน้องโอชอบ
คุณชอบทานขนม
โอ้เพิ่งรู้ว่าเคล็ดลับที่แบบไม่มีใครทำอะไรนวลพรรณนะจึงน้ำตาล
เออไม่ทานหวานพี่ไม่เคย eat clean เลยเลยนะ
ค่ะ
ก็คือปกติเนี่ยแหละก็คือใช้
แล้วก็ไม่ได้
แต่ในเรื่องจริงนะขนมแล้วพวกน้ำอัดลมอะไรเงี้ยที่มันจะทำให้แบบ
ชีวิตปกติแต่แบบว่า
ใช่ใช่
วิตามินก็ไม่ค่อยได้ทานนะคะวิตามินไม่ทานเลยนะ
ที่ ใช่ ดีแล้วแต่ว่านอกจากอีกอย่างหนึ่งที่ที่เมื่อกี้พี่มดดำได้พูดแล้วคือพี่แป้งเนี่ยก็จะเป็นเป็นเรื่องธุรกิจแฟชั่นเนี่ย
อืม
ใช่
ความงามแฟชั่น
ก็ยังทุกวันนี้ก็ยังยังดูแลอย่างหนักหนาอยู่
ดูอยู่ มันคือความสุขเลยใช่ไหมพี่
ค่ะทุกวันนี้ก็ยังเป็นเป็น partner แต่ว่าถือหุ้นส่วนน้อยนะคะในของของ Hermes ซึ่งก็ดีมากพี่ก็ happy นี่พี่ก็ tie-in อีกแล้ว
นี่ไงก็นี่ก็แอร์เมสอีกแล้ว อย่างที่บอกว่า
ใช่ไหมใช่ไหม
จริงๆแล้วพี่แป้งเป็นคนที่เริ่มต้นตั้งแต่โอ้ที่จริงหลายๆแบรนด์ด้วยซ้ำไป
ปีปีต้มยำกุ้งอะค่ะ Hermes ปีหนึ่งเก้าเก้าเจ็ด สองห้าสี่
ฮะ
อืม
ศูนย์แต่ก่อนหน้านั้นพี่ทำซีรีส์แล้วก็ทำช็อกโกแลตโกไดว่ามาก่อน
อ๋อ
ซีรีส์นี่ก็ของพี่แรกๆเลย
ใช่ตอนที่เกสรพลาซ่าเพิ่งเปิด
อื
อืม
ช่วงนี้เราควรซื้อหุ้น
มเราเพิ่งจะทรา
พี่นี่
luxury ไหมคะ
บ
ประวัติศาสตร์มากนะแก่มากอะ
ใช่ จริงๆจริงๆอีกหลายๆแบรนด์ที่แบบว่าเรารู้จักเพราะว่านวล
ใช่ใช่เคยทำอา
ฮะฮะ
พรรณ
มานี่ทอสโคลเอ
อามันนี่
อ๋
อะไรค่ะเคยทำบริษัท
อามันนี่คือของ
อ
อะไรแล้วค่ะ
ฮะ
พี่แป้งนะเมื่อก่อนเนี่ยท็อป
ใช่ใช่ใช่ โคลเอบลูมารีนคริสตอฟอะไรเนี้ยเออ
โคเอ หมดเลย
เออทำธุรกิจด้านนี้หมด
คือดังๆหมดเลย
ใช่
ซึ่งหลังๆก็คือโอเคแหละฝรั่งเขาก็มาเปิดเขาเอง
เลย
ใช่
แต่ความสนุกสนานความสนใจความแบบยังเป็น fashionista ชอบแต่งตัวก็ยังเป็นอยู่
ใช่สิ
นะฮะ
จะชอบเลือกของ
เห็นชุดแต่ละชุดไหมล่ะ
เนาะเนาะ
พี่ไงเออ
คุณ
พี่แป้งชุดของพี่แป้งนี่คือแบบ
มันก็ไปเปลี่ยน
ใช่
คือพี่
เนาะ
สวยๆทั้งนั้น
ให้มาเข้ากับสวนเสริญไง
นะ
เออจริง
อืม
พี่เข้ากับมดดำเนี่ยจ๋า
พี่แป้งวันนี้พี่แป้งใส่ชุดสวยและเสื้อผ้าพี่แป้งต้องดีๆทั้งนั้นวันนี้โอมีของมามอบอีกแล้วค่ะพี่แป้ง
ไม่ค่ะ ขอบคุณมาก
นี่เลยครับผลิตภัณฑ์ไฟไลน์นะครับปรับผ้านุ่มสูตรเข้มข้นครับ Elegant Series ครับกลิ่นหอมหรูติดทนยาวนานช่วยกำจัดต้นเหตุของกลิ่นอับชื้นด้วยเทคโนโลยี เอฟ เอ็กซ์ Tech ครับ
และที่สำคัญครับยังช่วยถนอมให้ผ้านุ่มฟูรีดเรียบง่ายสวมใส่สบายขอมอบให้พี่แป้งไว้เลย
อ่
อ่
ฮะ
ขอบคุณ
า
ามาพี่แป้ง
มากค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณมากนะคะ
นี่
ขอบคุณไฟไลน์ด้วย
ค่ะ
จริงๆ
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณฮะ
จริงๆอย่างที่พี่บอกพี่แป้งทำงานเยอะมาก
เยอะมาก
นี่ก็จะตอนนี้มีปีทำเรื่องที่จะให้ทำใหม่แล้วนะ
มีอีก มีอีกทั้ง
ต้องก็ทำ YouTube ด้วย
ยูทูบเบอร์ด้วยเหรอพี่เดี๋ยวนี้
ไม่คือทุกไม่ได้แต่อ๋อเด็กพี่เขาให้ทำรายการแต่ตั้งแต่ก่อนโควิดแต่ตอนนี้ไม่ได้ทำต่อมีรายการตามมาดาม
ฮะ
อ๋
อ๋อ
ตามมาด
กับรายการ
อ
าม
บ้านเราบ้านเราเหมือนกับว่าไป ช่วยทำตามจังหวัดต่างๆโปรโมทจังหวัดเลยเนื่องจากว่า
อืมค่ะ
อืม
ทำธุรกิจประกันภัยฮะมันก็มี
อืม
ฮะ
อ่า
ไปโน่นไปนี่เยอะ
เอ
อืม
แต่ไม่ได้เป็นแบบโอ้ยูทูบเบอร์ยิ่งใหญ่เลยไม่มีเลย
อ
อืม
ฮะ
ซึ่งวันนี้พี่แป้งก็ทำนอกจากของขวัญเนี่ยพี่แป้งก็ให้ประกันทุกคนด้วยนะเนี่ย
ใช่
ใช่ตกใจ
ค่ะ
คุณรู้ตัวเองต้องขอบคุณคุณแป้งก่อน
มาก
ขอบคุณค่ะค่ะ
ขอบคุณครับ
และพวกเราก็ถือเป็นลูกค้าเชื่อแป้งจริงๆ
เออ
เออเราต้องเชื่อ
ค่ะค่ะ
ตกใจมากเดินเข้ามาว่าวันนี้คุณแป้งทำประกันให้ให้ทุกคนกัน <laughs>
แป้ง เออเรา
ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณมาก
ก็ต้องเชื่อ
ค่ะ
ครับ
เราก็ต้องเชื่อแป้งต่อไปใช่ไหมคะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ
เนี่ยนี่พี่มดดำไปถ้าทำรายการตามมาดามเนี่ยจะเป็นเรื่องของหมอนรองกระดูกเรื่อง
เออ
เรื่องของแบบ ดาม ตรงเนี้ยที่มันเป็นแผ่นเนี่ยจะให้ตามมาดามให้
ดาวไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
ต้องมาดามข้างหลังเนี่ยเหรอ
ค่ะให้ ในส่วนของเรากระดูก
เอามาดาม
แต่นี่
แล้วก็
ใช่ไหม
คือแบบพี่แป้งจริงๆแล้ววันนี้พี่ถ้าสมมติจะพูดจริงๆพี่แป้งเป็นตัวแทนของผู้หญิงยุคใหม่ที่แบบว่าหนึ่ง
ค่ะ
อายุ ไม่สามารถทำอะไรได้
ฮะ
อายุไม่ใช่อุปสรรคอายุเป็นเพียงตัวเลข
อืม
พี่แป้งสามารถทำทุกอย่างได้อินเทรนด์ตลอดเวลา
ฮะ
อยากจะบอกถึงทุกคนปีใหม่เราควรจะเริ่มทำอะไรที่แบบว่า
เนาะ
ให้อายุเป็นเพียงตัวเลขให้อยู่ทันยุคทันสมัยได้ตลอดเลย
ให้กำลังใจเนาะ
พี่แป้ง พูดออกรายการนี้นะคะว่าคิดว่าสองปีที่ผ่านมาเนี่ย โลกเราเนี่ยโดน disrupt ด้วยโควิด
ค่ะ
นะ pandemic ซึ่งแต่แรกเราจะคิดว่าดิจิทัลเข้ามา disrupt ก่อนนะแต่พอมาเจอตัวนี้เข้าเนี่ยมันก็ทำให้สองปีมาแล้วทำให้ทุกคนเนี่ย
อืมอืม
มีชีวิตที่อยู่ค่อนข้างจะยากมาก
ทั้งยาก
แล้วก็สำหรับพี่เนี่ยเป็นคนที่ทำประกันและพ่อพี่เนี่ยบริษัทพี่เนี่ยปีนี้อายุแปดสิบเก้าปี
โอ้โห
เรารู้เลยว่าโรคระบาดเนี่ยเมื่อร้อยปีก่อนมันมีไอ้ไข้หวัดสเปนคนตายประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ล้านคนก่อนหน้านั้นก็มี smallpox คนตายเป็นร้อย สองร้อยล้านคน
ลูกฝีดาษ
แต่พี่กลับมองว่า โลกเนี่ยเขาจะอยู่กับเราตลอดไปในความรู้สึกของพี่นะยกเว้นถ้าโอไมครอนมันแบบว่ายิ่งมันแพร่เร็วเนี่ยเชื้อถ้าเชื้ออ่อนลงเนี่ยก็อยู่แต่คน เราทุกคนเนี่ยทั้งโลกโดยเฉพาะประเทศไทยเนี่ยเราเป็นประเทศที่พึ่งพาการท่องเที่ยวเยอะใช่ไหมคะพอมามีล็อกดาวน์เนี่ยหลายบริษัทไปไม่ไหวก็ต้อง
อืม
อืม
lay off คน
ค่ะ
อืม
นะหลายบริษัทพอมีล็อกดาวน์ work from home หลายบริษัทที่ไปไหวแต่ว่าเจ้าของบริษัทมานั่งคิดว่าอ่ะฉันมีพนักงานหกสิบคนก็พอที่เหลือไม่ต้องมีก็ lay off พี่ว่ามันทำให้ทุกอย่างเนี่ย
อืม
เค พี ไอ ของชีวิตคนเปลี่ยนไปมากพี่กลับมองว่าโลกนี้มันมาทำให้เกิดความสมดุล ระบบนิเวศกลับมาเนี่ยไอตัวอะไรละมั่งออกลูกน้ำใสใช่ไหมแต่ในในความเป็นจริงแล้วเนี่ยหลายคนในวันนี้ไม่ได้ติดตอนแรกๆคนกลัวติดโควิดเพราะคนกลัวเสีย
สวยงามธรรมชาติ
อืม
คนในครอบครัวผู้หลักผู้ใหญ่คนรักเพื่อนฝูงแต่วันนี้พี่กลับมองว่าคนเนี่ยนะถามดูคนกลัวตกงานคนกลัวไม่มีเงินเยอะมาก
จริง
อืม
พี่กลับว่าวันนี้ ต้องกลับมาคิดว่าหลายคนเนี่ยปีใหม่เนี่ยต้องเปลี่ยน เค พี ไอ ของชีวิตพี่เชื่อว่าคนหลายคนที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยที่ส่งลูกหลานเข้ามาเรียนและลูกหลานโดน lay off เนี่ยเขาสู้คิดใหม่ลูกหลานกลับไปว่าเออเรามีชีวิตที่พอเพียงกำลังดีแต่มีงานของตัวเองและไม่ต้องเป็นหนี้สิน ลูกน้องพี่พูดเลยว่าล็อกดาวน์ทีนี้บ้านไม่เหลือให้ล็อกแล้วนะ
อืม
ไม่ไม่นี่คือ fact นะ
นี่คือแฟกต์เรื่องจริง
และพี่ทำธุรกิจประกันตัวแทนพี่นี่เป็นแสนๆคนอยู่ในพื้นที่รู้เลยว่าคนเนี่ยกำลังยากจน
ฮะ
มากแล้วก็ทุกคนอยากมีอาชีพที่กำลังดีพอเลี้ยงตัวได้
อืม
อืม
พี่ก็เลยมองว่าหลายๆอย่างเนี่ยคนหลายคนเนี่ยกลับมาเปลี่ยนเปลี่ยน เค พี ไอ ชีวิตคือ เค พี ไอ คือมองว่าชีวิตที่มีความสุขบ้างแล้วก็ได้ออกมาเจอเจอสังสรรค์เพราะว่าถ้า ถ้าเราไม่สามารถอยู่กับโลกนี้มันเป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะให้ลูกเราเรียนออนไลน์
ใช่
อายุเจ็ดแปดขวบ
อืม
ไป
เพราะเด็กต้องการเพื่อน
ใช่
พ่อแม่ก็เหนื่อย
อืม ฮะ
ใช่ค่ะ
ครูคนสอนก็ไม่ได้เตรียมพร้อมในการเรียนออนไลน์อ่ะและคนเป็นคนอ่ะพี่มองว่ามนุษย์เป็นสัตว์สังคม
ใช่ สื่อสาร
อยากเจอกัน
ที่ต้องการอย่างเงี้ยนะเจอกันมองหน้ามองตากันจริง
นักร้องนักดนตรีอ่ะมดดำนักร้องนักดนตรีอ่ะ เขาไม่มีที่ให้เล่นแล้วอ่ะมัน กลับมองว่าจริงๆแล้วเราต้องช่วยกันที่จะทำยังไงที่อยู่กันให้ได้แล้วก็สิ่งที่จะฝากอวยพรถึงผู้ชมของรายการตีท้ายครัวก็คือว่าพี่มองว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่ามีสติที่มั่นคงนะคะมีสติที่มั่นคงมีใจที่ร่มๆแล้วก็
อืม
อยู่กับสิ่งนี้ปรับเปลี่ยนพี่มองว่า
ๆอยู่กับปัจจุบันแก้ไขไปตาม
ใช่แล้วก็เอ่อแล้วก็ เรียนรู้กับการที่จะปรับตัวให้อยู่กับสิ่งนี้ไปให้ได้รวมทั้งสิ่งนี้พี่มองว่าประเทศไทยเราเป็นประเทศท่องเที่ยวใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ถ้าวันนี้ทุกอย่างมันช็อตดาวน์มันปิดไปหมดแล้วเราจะอยู่กันยังไง
อืม
ใช่มันมีอีกหลายครอบครัวด้วยนะคะ
นะฮะ
เนาะครับ
พี่อืม
อ่าเห็นไหมล่ะ
เป็นเรื่องของการปรับมุมมอง
ใช
ปรับ
จะ
่
เธอ
ใช่
ปรับมุมมอง
ต้องปรับบ้างปีใหม่เธอต้องปรับบ้างนะป๋อม
ปรับมุมมอง
เรื่อง
แปม
นะป๋อมแปม
อะไรบ้างคะ
ปรับให้ดีขึ้น
จริงๆ
ปรับให้ดีขึ้น
จากผมทองเป็น
จากเมื่อก่อนเธอเป็นคนที่ออกกำลังกายทั้งวันหลังๆเธอไม่ค่อยออกแล้วเธอเล่นวิ่ง
อ๋อนี่
ไม่แต่
เล่น
นี่ออกทุกวันนี่กลับมา
แต่น้องเขาออกกำลังกายดีนะเพราะมันช่วยนะ
เธอกลับมาแล้วเนาะ
นี่กลับมาช่วงนี้กลับมาตีเทนนิสหนักทุกวัน
ไม่ดี
เออ
เลย
ดีจริงๆเนาะ
ฮะ วันนี้เป็นเกียรติสุดๆเราเป็น
ใช่ค่ะ
ครับ
เกียรติมากๆที่พี่แป้งเปิดบ้านด้วย
ขอเป็นเกียรติของพี่เหมือนกันนะเป็นเกียรติ
ใช่
เป็นเกียรติที่เจอกันเมื่อคราวที่แล้วแล้วทุกคนก็นะเหมือนเดิมนะขาดหนุ่ม กรรชัยแต่ก็ได้ยาย
ปอมแปมมา
ปอมแปมมา
มา
ได้ใหญ่ไหมไหมล่ะ
มาชอบสนุกพี่หนุ่มไม่ต้องมา
เนาะ
เนาะ
นะคะ
โอเคเอาปอม
ใช่
ขอบคุณมาก
แปมฝึกปิดรายการครับเพราะต่อไปนี้คุณจะต้องร่วมมาร่วมรายการกับเราค่ะ
ได้สิ ได้ค่ะไงติดตามตีท้ายครัวนะคะรายการที่ไม่เข้าตามตรอกไม่ออกตามประตูนะคะทุกวันอาทิตย์เสาร์อาทิตย์
วันอาทิตย์
วันอาทิตย์
บ่ายโมง
บ่ายสอง
บ่ายสองโมง
สิบห้า
อีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะ
บ่ายสองโมงสิบห้าทุกวันอาทิตย์ช่าง
พูด พูดพูดเวลาไปเรื่อยๆทุกวันอาทิตย์นะคะบ่ายสองโมงสิบห้าทางช่องสามกดสามสิบสามค่ะ
วันนี้พวกเราไปกันก่อนสวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เรื่องชาอย่าปล่อยให้ชินเมทิโคบอลมีตัวยามีโคบาลามีนรักษาอาการชาจากปลายประสาทอักเสบ ผลิตภัณฑ์ปรับผ้านุ่มไฟลายสูตรเข้มข้นอลิแกนซีรีส์
ดูตีท้ายครัวก่อนใครต้องดูทางทีวีดูย้อนหลังอีกทีต้องเงาะทีวีเท่านั้น
Subscribe ตรงนี้เลยครับไม่พลาดย้อนหลังตีท้ายครัวย้อนหลังทุกเทปกดเลยครับ